สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Plan for Smart Life ค่ะ คุณอยู่กับเกตพิชยาภาที่ปรึกษาทางการเงิน FPT ค่ะ ในช่องของ Smart Plan for Smart Life นะคะ เกดก็นำเสนอเรื่องไอเดียแนวคิดเรื่องของการวางแผนทางการเงินนะคะ รวมถึงความรู้ทางการเงินส่วนบุคคลหลายๆเรื่องที่น่าจะมีประโยชน์นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยนำมาประกอบกับการใช้ชีวิตนะคะ การจัดการการเงินทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีเงินใช้จ่ายอย่างสบาย แล้วก็มีอนาคตที่ปลอดภัยมั่นคง แล้วก็มีความสุขสบายในวัยเกษียณนะคะนี่อีกข้อหนึ่งของ Smart Plan for Smart Life ที่เกดเอามาฝาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบทความนะคะเกดก็จะไปชอบไปอ่านบทความอ่านหนังสือนะคะ เรียกว่าอะไรที่มันเป็นแบบพัฒนาตัวเองนะคะทำให้เราสามารถจะดึงศักยภาพในการทำงานในการใช้ชีวิตออกมาได้ดีขึ้นก็จะสนใจนะสำหรับในวันนี้นะคะ บทความที่เกดเอามาฝากก็เช่นเคยคือจาก Medium นะคะ เขียนโดยคุณซีเนมกูเนลนะคะเป็นข้อชื่อว่า five simple ways to invest in yourself for $0 นะคะ คือหมายความว่าเราเนี่ย จะมี 5 วิธีนะคะที่จะลงทุนในตัวเองโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยค่ะ ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือ คุณหายใจอย่างไรนะคะ ก็เรื่องของลมหายใจอันเนี้ยหลายๆท่านก็ น่าจะเรียนรู้มาบ้างแล้วนะคะ เรื่องของการกำหนดลมหายใจ การควบคุมลมหายใจนะคะ แต่เรื่องลมหายใจเนี่ยเป็นอะไรที่แบบมันอยู่กับเรามาทั้งชีวิตเลยอะค่ะ ตั้งแต่เกิดเลยนะคะ ชีวิตเราเนี่ยไม่ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะ จะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนรถเปลี่ยนเพื่อนฝูงเปลี่ยนสังคมไปที่ทำงานเนี่ย สิ่งที่สม่ำเสมออยู่กับเราเลยคือลมหายใจนะคะ มันอยู่กับเราทุกวินาทีอยู่กับเราทุกตลอดเวลา ก็คือมีลมหายใจก็คือมีชีวิตอยู่นะคะ สิ้นลมหายใจไปเมื่อไหร่คือหมดชีวิตไปนะ ทีนี้ลมหายใจเนี่ยนะคะ ลองทบทวนดูสิคะว่ามันสำคัญขนาดไหน ลมหายใจของเรามันไม่เหมือนกันนะคะ ในเวลาที่เรามีความสุขหรือความทุกข์ที่แตกต่างกัน นะคะ ทุกคนก็จะทราบอยู่แล้วว่าเวลาที่เราเสียใจเศร้านะคะ เรามีจังหวะการหายใจยังไง เราเคยสำรวจดูไหมนะคะ เวลาเราตื่นเต้นนะคะ เรามีความสุข เราหายใจยังไงนะคะ หรือแม้กระทั่งเวลาเราเครียดกดดันมากๆ บางครั้งลืมหายใจก็มีนะ ก็คือแทบจะรู้สึกเหมือนแบบ หยุดหายใจไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเรื่องของลมหายใจอ่ะ มันสามารถที่จะ ถ้าเรา มันแปรไปตามอารมณ์ของเรานะคะ ในทางกลับกันนะคะ ถ้าเรากำหนดลมหายใจได้เนี่ย มันก็น่าจะปรับ อารมณ์ของเราได้เช่นกันนะคะ ก็คือกลับด้านกันละ อารมณ์ของเรากำหนดให้เรามีลักษณะการหายใจที่แตกต่างกัน แต่ถ้าเกิดว่าเรากำหนดลมหายใจขึ้นมา แล้วเราก็จะช่วยกำหนดอารมณ์ของเราได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากอะไร ไม่ได้พูดถึงเรื่อง ของการ ฝึกสมาธิหรือฝึกลมหายใจที่ยิ่งใหญ่อะไรแต่ถ้าเรียนรู้สามารถศึกษาให้เวลากับเรื่องนี้ได้เป็นเรื่องสำคัญนะคะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยถ้าสามารถไปเรียนลึกๆในเรื่องนี้ได้ก็จะมีประโยชน์ต่อสุขภาพกายสุขภาพใจของเรามากนะคะแต่วันนี้จะพูดเรื่องง่ายๆนะคะเรื่องง่ายๆก็คือเรื่องของการกำหนดลมหายใจแบบง่ายๆนะคะไม่ต้องใช้อะไรยุ่งยากเลยนะคะก็คือ เรื่องของการหายใจเข้าลึกๆนะคะหายใจเข้าลึกๆสัก4วินาทีนะคะ4วินาทีนะคะหายใจเข้าลึกๆ4วินาทีแล้วก็ผ่อนคลายออกให้เกิน4วินาทีนะคะแค่นี้ค่ะมันก็จะสามารถช่วยควบคุมสติของเราให้ดึงออกจากอารมณ์ต่างๆได้แล้วนะคะจะโกรธจะเศร้าจะเสียใจจะกดดันอะไรก็ตามเนี่ยเราหายใจเข้าลึกๆสัก4วินาทีนะคะแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกแบบที่เกิน4วินาทีนะคะเขาบอกว่า ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะในการปรับ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ให้ ไหลไปตามความรู้สึกตื่นเต้นเศร้าโศกเสียใจหรือกดดันหรือเครียดนะคะบางทีเครียดจนลืมหายใจนั่นแหละ เช่นเวลาก่อนจะเข้าประชุมสำคัญนะคะก็หายใจเข้าลึกๆสัก4วินะคะหายใจออกยาวๆให้เกิน4วินะคะหรือก่อนจะพิมพ์อีเมลสำคัญที่จะตอบลูกค้าหรือส่งหาใครเนี่ยก็ทำแบบเดียวกันค่ะนะคะหรือก่อนจะยกหูโทรศัพท์คุยเรื่องสำคัญกับใครนะคะหรือก่อนจะทำจะเขียนบทความจะต้องใช้สมาธิอะไรสักอย่างเนี่ยใช้วิธีนี้นะคะหายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออกยาวๆนะคะแล้วก็เมื่อทำทุกอย่างเสร็จแล้วผ่านภาวะ ตื่นเต้นกดดันหรือเวลาสำคัญนั้นไปได้เนี่ย ก็ทำแบบเดียวกันค่ะเพื่อผ่อนคลายนะคะลองใช้ดูค่ะอันนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องที่ต้องลงทุนอะไรเลยนะคะแต่ว่าแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ฝึกยากด้วยนะลองใช้ดูนะคะมันจะทำให้เราเนี่ย ดึงสติกลับมานะคะแล้วเราก็จะโฟกัสสิ่งที่ต้องทำน่ะได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็แยกอารมณ์นะคะออกเมื่ออารมณ์มันถูกผ่อนคลายไปลงนะคะสติสัมปชัญญะความสามารถสติปัญญาของเรามันก็จะเข้ามาแทนที่นะคะเราก็จะทำเรื่องต่างๆที่ควรต้องทำได้ดีขึ้นรวมถึงเวลาเราโกรธด้วยนะคะก็ ถ้าเราจัดการตรงนี้ได้เนี่ยนะคะเราก็จะทำให้สติมาแล้วเราจะไม่เพลี่ยงพล้ำพูดนะคะหรือทำอะไรที่มันร้ายแรงไปกว่านั้นบางครั้งด้วยอารมณ์เนี่ยมันทำให้ความเสียหายมากเป็น double อีกด้วยซ้ำความเสียหายแรกอาจจะแค่ไม่มากนะคะแต่ถ้าเราคุมอารมณ์โกรธไม่ได้เนี่ยแล้วเราไม่สามารถเอาลมหายใจพวกนั้นมากั้นมาลำดับผ่อนคลายตัวเองได้เราอาจจะทำเรื่องที่เสียหายหนักกว่านั้นไปอีกทีนี้แก้ยากนะคะข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของการกำหนดลมหายใจค่ะเรื่องแรกเลยนะคะง่ายๆลองทำดูนะคะ ข้อที่2ค่ะ อย่า แยกแยะให้ออกเขาบอกว่า don't confuse happiness with smile นะคะ หมายความว่า คือแยกให้ออกระหว่างการยิ้มนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสรอยยิ้มเนี่ยกับความรู้สึกมีความสุข บางทีมันก็ไม่ได้สอดคล้องกันนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าการยิ้มเนี่ยช่วยเราได้นะ บางทีเรารู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่ ถ้าได้ยิ้มได้หัวเราะออกมามันก็ด้วยผ่อนคลายนะคะ หรือเราไปเจอใครตรงหน้าถ้าเขาหน้าบึ้งๆอยู่เนี่ย เราอยากสร้างบรรยากาศแล้วก็ยิ้มนะคะ รอยยิ้มมันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ในที่นี้นะเขาจะหมายถึงว่าเวลาที่เราแบบดูโซเชียลมีเดียนะคะ หรือดูชีวิตคนอื่นนะคะ ที่เขาแสดงที่เขาโชว์ออกมา แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เขามีความสุขจังเลยอย่างเงี้ย จริงๆแล้วคือเรากำลัง เอาชีวิตปกติของเราอะค่ะ ไปเทียบกับ สิ่งที่ดีที่สุดที่คนเขาดึงออกมาแสดง เนี่ยคือบนโซเชียล 24 ชั่วโมง คนก็โพสต์แค่1โพสต์เนี่ย มันคือไม่กี่วินาทีของเขาอะค่ะ เขายิ้ม เขามีความสุข เขาโชว์ บ้านที่สวย โชว์สุขภาพดี ผิวสวย หน้าตาสดใส บุคลิกดี เขาโชว์ เขาดึงทุกอย่างที่ดี ที่พีคของวันนั้น ของสิ่งที่เขามีออกมาค่ะ แต่เราเอาทุกอย่างที่โอเอาของเราไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่ดีสุดของคนอื่นน่ะ บางครั้งมันก็มีโอกาสที่ทำให้เรารู้สึก เอ๊ะ รู้สึกเปรียบเทียบ รู้สึกด้อย รู้สึกไม่พอใจ ไม่ภูมิใจในตัวเองก็ได้นะคะ ก็คือเขาบอกว่า คือการเห็นรอยยิ้มของคนอื่นนะคะ หรือตัวเราเองที่ยิ้มเนี่ยบางทีมันเป็น fake smile อะค่ะ ก็คือแปลว่า เราให้เราคุยกับภายในตัวเองอะค่ะ สำรวจตัวเองดีกว่าว่าจริงๆแล้วอะ ความสุขความพอใจของเราอะอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ตรงไหนก็คือ มันไม่ใช่แค่รอยยิ้มหรือการแสดงออกกับคนรอบข้างนะคะ ที่แสดงออกว่าเรามีความสุข แต่มันคือการที่เราอยู่เงียบๆกับตัวเองอะค่ะ แล้วก็ถามตัวเองว่าชีวิตทุกวันนี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะ เหตุการณ์ต่างที่มันเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น หรือการกระทำที่เราทำไปเนี่ย เราพอใจเรามีความสุขกับมันไหมนะคะ ก็คืออยากให้สนใจเรื่องของความสุขจากภายในมากกว่าการแสดงออกภายนอกค่ะ ก็คือความรู้สึกต่างๆที่เราจะรู้สึกนะคะ ให้ based on ความพอใจของตัวเราเองว่านี่ใช่สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ ใช่สิ่งที่เราต้องการไหม และเราแฮปปี้ไหม เราพอใจไหมนะคะ แล้วก็อย่าไป เป็นไม่ได้คือบางครั้งที่เราเป็นทุกข์เพราะเราตั้งความหวังสูงไปหรือเปล่านะคะ ลดความคาดหวังลงนะคะ แล้วก็ลดการเปรียบเทียบลงเนี่ย เราก็อาจจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ก็คืออยู่ในหัวข้อของ don't confuse happiness with smile นะคะ คือ อย่าสับสนกับสิ่งที่คนอื่นเขาแสดงออก หรือคิดว่าการหัวเราะการยิ้มการร่าเริงเนี่ยมันคือความสุขนะคะ ความสุขจริงๆมันอยู่ภายในข้างในอยู่ที่ความพอใจค่ะ นี่คือข้อที่2นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ Leave your biggest enemy in the other room นะคะ ให้ทิ้ง ศัตรูตัวใหญ่ที่สุด ที่ห้องอื่นที่ไม่ใช่ห้องที่เราอยู่ รู้ไหมคะศัตรูตัวใหญ่ที่สุดคืออะไร ศัตรูตัวใหญ่ที่สุดคือมือถือค่ะ ก็คือ รู้ไหมว่าเราอ่ะหยิบมันมีงานวิจัยบอกว่าเราอ่ะหยิบมือถือนะคะ ขึ้นมาดูหน้าจอค่ะ เพื่อจะดูพวกโซเชียลมีเดียพวกแชทอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เป็นเวลา 58 ครั้งต่อสัปดาห์ต่อวัน 50 เราหยิบมือถือมาถึง 58 ครั้งต่อวันนะคะ เพื่อกดดูบางทีก็กดไม่มีอะไรหรอก คือกดวันหนึ่งกดดูสัก 3-4 ครั้งก็ได้ค่ะ ทีเดียวดูก็ไม่ตกข่าวแน่นอนนะคะ คือเราหยิบมือถือมา 58 ครั้งต่อวัน แล้วก็ถ้าดูจำนวนเวลาเนี่ยเขาบอกว่าเราใช้เวลา ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ 3 ชั่วโมงต่อวันเลยกับหน้าจอมือถือนะคะ ซึ่งพอคิดแล้วเนี่ย 3 ชั่วโมงต่อวันนะคะ มันคือเดือนกว่าๆต่อปี ลองนึกดูสิคะว่าเดือนกว่าๆต่อปีเราจ้องอยู่กับหน้าจอมือถือ เวลาเดือนกว่าๆเนี่ยเราทำอะไรได้เยอะมากเลยนะคะ ก็ คือมือถือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ มีสิ่งที่มีประโยชน์ แต่ว่าถ้าเราใช้ไม่เป็นแล้วเราไปอยู่กับมันมากเกินไปเขาใช้ว่า we spend a glue คือมือเราเหมือนเป็นกาวอะติดกับโทรศัพท์เลยนะ ซึ่งเกดก็เป็น เกดเป็นเลยแหละ <laughs> นะคะ เกดเป็นเลยแหละ มือเหมือนมีกาวติดโทรศัพท์นะคะ วิธีนะคะก็คือถ้าอยากได้เวลาเหล่านั้นคืนกลับมานะ ก็ เอามันไว้ที่ห้องอื่น ถ้าเราจะนอนเนี่ย มันก็ไม่ควรอยู่ในห้องนอนนะคะ วางไว้ห้องนั่งเล่นเลย แล้วก็เข้านอนซะนะคะ หรือก็มีคนบอกว่า เอ้ย มือถือต้องใช้เป็นนาฬิกาปลุก เขาก็บอกว่าให้เอา ตั้งซื้อนาฬิกาปลุกมาเลยค่ะ ตั้งนาฬิกาปลุกไปซะนะคะ ก็ แต่เกดก็ไม่ห่างมือถือ <laughs> ทำไม่ได้แต่ว่าเขาบอกว่าให้ไว้ในห้องนั่งเล่นเลยแล้วเข้าไปนอนจะได้นอนหลับสบายนะคะ หรือถ้าทำงานเนี่ยหยิบโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าเลยไม่ต้องหยิบมาเลยนะคะ ไว้ในกระเป๋าเลยแล้วคุณก็ดิวงานทำงานไปไม่ต้องหยิบมาดู ดูเวลาพักก็พอแล้วนะคะ แต่เรื่องของปิดเสียงกับปิดเสียงนะคะ ก็คือ mute your phone แล้วก็ disable notification ก็คือปิดการเตือนแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วก็ค่อยๆ ค่อยเปิดเวลาที่ต้องเปิดอ่ะมันก็จะ เกดคิดว่าเปิดเสียงโทรศัพท์ก็น่าจะพอค่ะ เพราะว่าถ้าเรื่องด่วนเป็นที่รู้กันอย่างตอนนี้ก็คือ ถ้าใครไลน์มาถือว่าไม่ด่วนนะคะ หรือใคร call ไลน์มาสำหรับเกดก็ถือว่าไม่ด่วนนะคะ ถ้าเป็นการโทรศัพท์เข้ามาเลยนี่เรียกว่าด่วน ก็ยังถือว่าแบบนั้นอยู่เนาะ ก็คือแต่เกดก็เป็นคนที่ติดต่อกลับนะคะ แล้วก็ เวลาเห็นข้อความอะไรต่างๆ ก็ทยอยตอบกลับ แต่มันก็จะเป็นช่วงเวลาค่ะ มันก็ไม่ได้ตอบกลับตลอดเวลานะ เราจะได้เอาสมาธิรวบรวมไปทำอย่างอื่นบ้างนะคะ แล้วก็คือพยายามใช้เขาบอกว่าให้มือถือเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเสริมสร้างชีวิตนะคะ อย่าทำให้มันกลายเป็นศัตรูของเราในการที่จะขโมยเวลาและขโมยพลังงานของเราไปนะคะ ก็ถ้าใช้ให้มันเป็นมันก็จะมีประโยชน์มากค่ะ ลองนึกดูนะคะว่าถ้าเราดึงเวลาเดือนกว่าๆเนี่ยกลับมานะ มันจะทำอะไรดีกับตัวเราได้ เช่น แน่นอนเราจะมีเวลานั่งสมาธิช่วงสั้นๆนะคะในแต่ละวันนะคะ10นาที15นาทีลองดูนะคะเขียน gratitude journal gratitude journal ก็คือการเขียนขอบคุณสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะทำให้เราแบบ ได้ทบทวนอยู่กับสิ่งที่บวกๆอะค่ะนะคะ รู้สึกว่ารู้สึกดีกับตัวเองรู้สึกดีกับเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันก็ช่วยเสริมสร้างพลังชีวิตให้กับเรานะคะ ดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆแล้วบางทีเราทานอาหารอร่อยเราดื่มเครื่องดื่มอร่อยจิบชาจิบกาแฟจิบน้ำผลไม้อะไรก็ตามเนี่ยเราไม่ได้ดื่มด่ำรสชาติมันเต็มที่เพราะเราก็จะดูโทรศัพท์ไปด้วยอะค่ะ ทุกอย่างที่เรารสสัมผัสต่างๆมันก็จะ drop ไปหมดเลยนะ ทำอาหารนะคะ cooking a fresh meal ปรุงอาหารคือบางคนบอกว่าไม่มีเวลาทำอาหารนะคะกินอาหารสำเร็จรูปหรือซื้ออาหารมา ถ้าได้เวลาอะไรเพิ่มขึ้นลองดูนะคะอาหารที่ปรุงขึ้นมาเองมันก็มีความสุขอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็ ทำงานสำคัญเอาออกกำลังกายได้ด้วยนะคะฟังพอดแคสต์ทำอะไรได้หลายอย่างอยู่กับครอบครัวนะคะเวลาของมือถือนี่แหละนะคะ ก็เวลาที่จะต้องเช็คโทรศัพท์ตลอดเวลาเราก็ จัดเวลาได้ค่ะว่าเป็นช่วงเวลาไหนนะคะที่จะทำแล้วก็เขาบอกว่าถ้าไม่รู้ถ้าเกิดแบบจะเผลอจับมือถือก็นี่ค่ะหายใจเข้าลึกๆนะคะ4วินาทีหายใจเข้าออกแล้วก็ไม่ไปจับมัน <laughs> นะคะเพราะว่าข้อแรกบอกว่าให้ถ้าจะทำอะไรก็ตามอยากรวบรวมสมาธิตั้งสติให้หายใจเข้าลึกๆ4วินาทีนะคะก็นั่นแหละค่ะก็ลองดูถ้าจะจับมือถือก็4วินาทีหายใจเข้านะคะก็จะไม่จับมือถือนะ ข้อที่3ค่ะ spend more time in flow เขาบอกว่า flow ของการทำงานนะคะในการที่เราจะใช้ความสามารถในการทำงาน ได้ดีคือคนเรามันมีความเก่งนะแต่ว่าทุกคนจะรู้ตัวว่าเราไม่ได้ หัวปลอดโปร่งหรือ คิดอะไรออกปิ๊งตลอดเวลาเขาบอกว่า คนพนักงานนะคะจำนวนน้อยกว่า1ใน3อีกนะคะที่จะสามารถทำงานโดยใช้จุดแข็งของตัวเองนะคะคือศักยภาพเนี่ย เวลาทำงานที่ถูกดึงศักยภาพมาใช้อ่ะน้อยกว่า1ใน3ของคนทำงานอีกนะคะที่จะดึงออกมาได้ แล้วมันจะมี ความสัมพันธ์นะคะเป็นกราฟนะคะ เดี๋ยวเกจะแปะอยู่ใน YouTube นะคะถ้าใครฟังทางช่องทางอื่นก็ลองคลิกเข้าไปดู YouTube ดูนะคะจะแปะเดี๋ยวเราจะแปะในคอมเมนต์ให้ด้วยถ้าแปะได้นะคะ เขาบอกว่าถ้าเราไปทำงานที่เราไม่ค่อยถนัดอะค่ะถ้าเราทำงานที่ไม่ค่อยถนัด นะคะคือ skill level เราต่ำอะก็คือเป็นทักษะที่เราไม่ถนัด แต่แล้วงานนั้นนะเป็นงานที่ยากท้าทายความสามารถ มันจะกลายเป็นความเราจะกังวลมากเราจะคิดอะไรไม่ออกเราจะทำอะไรไม่ดีมันจะเครียดมันจะอยู่ในความเครียดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานที่เราไม่ค่อยถนัดแต่งานนั้นเป็นงานทำง่ายๆอ่ะ มันก็รู้สึกเดี๋ยวก็คงทำได้แหละมันก็ทำไปเรื่อยๆดีไม่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะมันไม่ได้ยากมากนักนะคะ แต่เขาบอกมีความสัมพันธ์ที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือว่าถ้างานนี้เป็นงานที่เป็นทักษะที่เราถนัด เราชอบทำเราทำได้ดีอะค่ะ skill level เรา high มากเลยแล้วมันเป็นงานที่ท้าทายเข้าไปอีกมันงานที่แบบมีความยากหน่อยคือถ้าเราทำงาน ถนัด แต่งานนั้นมันเป็นงานง่ายอ่ะเราจะเบื่อนะคะถ้าเป็นสิ่งที่เราถนัดแต่มันง่ายๆเราจะเบื่อแต่ถ้าเกิดเราเจองานถนัดแล้วมันท้าทายด้วยเนี่ยมันยากด้วย มันถนัดแต่มันยากอะค่ะ หรือ เราถ้าเราแล้วเรามันถนัดแต่มันยากเราจะ flow ได้ดีมากนะคะเราจะดึงศักยภาพมาได้ดีมาก ข้อที่5ค่ะ cross one thing off your to do list without looking back นะคะ ก็ปัญหาของการมี to do list นะคะคือมันมีมากเกินไปนะคะ to do list อะไรคิดอะไรได้ก็เขียนลงไปคิดอะไรก็เขียนลงไปเต็มไปหมดเลยจนกระทั่งไม่รู้ต้องทำอะไรก่อนมันก็เยอะจนเรารู้สึกก็ว่าที่เขาใช้ว่า overwhelm นะคะแล้วก็ stress คือเครียดมากๆนะคะเพราะแค่มอง to do list ก็ไม่เริ่มทำอะไรละคือ to do list ที่มากไปมันทำให้เราไม่ทำแม้กระทั่งข้อเดียวอะค่ะ ก็ถามตัวเองนะคะว่า คุณต้องการตอบทุกเมลหรือเปล่านะคะคุณต้องการที่จะไปพบเพื่อนที่คุณไม่ได้สนิทมาก ทุกนัดที่เขามีกันหรือเปล่าแบบจะมีวงนี้ก็นัดวงนี้ก็นัดแล้วก็เกรงใจต้องไปอย่างเงี้ยนะคะก็ ให้ทำสิ่งที่เราอยากทำจริงๆอะค่ะอย่างเรื่องของการตอบเมลเนี่ยสมมติว่าเกดรู้ว่ามันมีเมลสำคัญที่ต้องตอบอย่างเงี้ยเกดก็จะเราจะไม่โน้ตว่าเราจะต้องตอบเมลแต่ว่าเราจะโน้ตว่าต้องตอบเมลของคนคนนี้ตอบเมลเรื่องนี้นะคะคือมันมีเรื่องคล้ายๆกันต้องทำมากมายอะค่ะแต่ว่ามันไม่ต้องทำทุกเรื่องก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยทุกการที่จะจด to do list ต้องทำเนี่ยมันควรจะคัดเลือกเฉพาะ to do list ที่สำคัญที่มาทำนะคะการที่มีทุกอย่างต้องทำแล้วมันทำไม่เสร็จมันก็เลยหงุดหงิดนะคะบางครั้งเราจะหงุดหงิดจากการที่เราทำอะไรก็ไม่เสร็จ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราไปหงุดหงิดว่ามันไม่เสร็จมันไม่สำคัญเลยไม่ทำก็ได้ค่ะเอามันออกจากผังชีวิตไปเลยก็ได้นะคะออกจากตารางไปเลยจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเรารู้สึกผิดว่าเราทำอะไรไม่เสร็จ นะคะเพราะว่าเรากำหนดเรื่องเมนแล้วทำเรื่องเมนเสร็จเราก็มีความสุขได้แล้วไอ้เรื่องไม่สำคัญก็ช่างมันนะคะไม่ต้องมาเป็นเรื่องแบบเหมือนหงุดหงิดกวนใจว่ายังทำไม่ครบเลยนะคะซึ่งเรื่องนั้นไม่สำคัญก็ทิ้งมันไปนะคะ ก็ ที่พูดมาทั้งหมด5ข้อนะคะเก็บทวนนะคะว่า5ข้อที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะเป็น5ข้อง่ายๆที่จะเป็นการลงทุนในตัวเองนะคะทำให้เราใช้ชีวิตได้ดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยข้อแรกคือเรื่องของการกำหนดลมหายใจนะคะ เราจะมีลมหายใจตามอารมณ์ต่างๆของเราที่ทางกลับกันถ้าเราหายใจเข้าลึกๆ4วินาทีหายใจผ่อนคลายออกแบบเกิน4วินาทีก่อนจะทำเรื่องอะไรหรือก่อนที่เวลาที่เรามีอารมณ์ขุ่นมัวหรือตื่นเต้นหรือเครียดก็ตามเนี่ยใช้ลมหายใจมาช่วยผ่อนคลายนะคะแล้วก็จะทำสิ่งต่างๆแล้วก็ดึงสติกลับมาได้ดีขึ้นนะคะข้อที่2ก็คือแยกให้ออกนะคะระหว่าง ยิ้มการแสดงออกอย่างมีความสุขกับความสุขภายในนะคะ สิ่งรอยยิ้มที่ฉาบบนใบหน้าหรือความสุขภายนอกที่เราเห็นผิวเผินมันอาจจะเป็นความสุขที่แท้จริงนะคะส่วนแท้จริงก็ คือความพอใจภายในของเรานะคะซึ่งความพอใจนี้สามารถจะมีความสุขได้ก็บางทีก็แก้ด้วยการลดความคาดหวังลงนะคะแล้วก็เลิกเปรียบเทียบนะสองอย่างนี้ก็พอทำให้เรามีความสุขได้มากขึ้นแล้วนะคะข้อที่3ก็คือจัดการศัตรูตัวร้ายของเราคือมือถือสมาร์ทโฟนนี่แหละซึ่งมันให้มันมีประโยชน์มันก็มีประโยชน์นะคะเพราะว่า มันสามารถใช้อำนวยความสะดวกอะไรต่างๆมากมายแต่ว่าถ้าไปสนใจกับมันมากไปเนี่ยถ้าต้องใช้เวลากับมือถือสมาร์ทโฟนถึงปีละเดือนกว่าๆในเวลาเดือนกว่าๆเนี้ยใน1ปีเนี่ยสามารถทำอะไรที่ดีๆให้กับตัวเองได้ตั้งเยอะนะคะใครที่บอกไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่มีเวลาทำอาหารไม่มีเวลานั่งสมาธินะคะลดเวลาสมาร์ทโฟนลงแล้วถ้าเราจับสมาร์ทโฟนก็หายใจเข้าลึกๆค่ะก็จะไม่จับสมาร์ทโฟนนะคะก็จะไปทำเรื่องอื่นที่สำคัญกว่านะคะข้อที่4ก็คือ พยายามใช้เวลากับ flow ให้มากขึ้นต้องรู้ว่า flow ตัวเองคืออะไรนะคะคือเวลาที่เราได้จับงานที่เราถนัดแล้วงานนั้นมันมีความท้าทายเนี่ยเราจะทำ flow ได้ดี เราบางคนนะมีผลงานชิ้นโบแดงในชีวิตอยู่แค่ไม่กี่เรื่องทำให้คนรู้จักและจดจำได้ก็สามารถประสบความสำเร็จโดดเด่นยาวไปได้เลยนะคะอย่าไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะอย่าไปทำงานที่ไม่ถนัดหรือ เอาความถนัดไปทำงานง่ายๆเราก็เบื่อนะลองหา flow ของตัวเองดูนะคะอาจจะสร้างผลงานดีๆทำให้เราเนี่ย มีความโดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบกระโดดเลยก็ได้นะคะ spend more time in flow นะคะแล้วก็ ข้อสุดท้ายนะคะเรื่อง to do list นะคะมีมากเกินไปไม่ดีค่ะก็เลือกทำเฉพาะเรื่องสำคัญสำคัญนะแล้วก็ไม่ต้องเขียนมาเยอะเขียนมาเยอะแล้วพอไม่ทำรู้สึกผิดอีกซึ่งมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยนะคะก็ตัดมันทิ้งไปได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดสุดท้ายนะคะว่าบางคนก็คิดว่าชีวิตที่ดีคือชีวิตที่แบบร่ำรวยมีความสุขนะคะมีเงินมีทองใช้นะแต่บางครั้งเนี่ยความสุขของเรามันไม่ได้เกิดจากสิ่งเหล่านั้นนะคะบางคนก็รู้สึกว่ามีของแพงมีสิ่งอำนวยความสะดวกมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยเติมเต็มสักทีนะคะไม่ได้มีความสุขที่แท้จริงค่ะแต่จริงๆแล้วความสุขมันเกิดจากความพอใจภายในนะคะบางครั้งเราก็พอใจกับอะไรง่ายๆไม่ได้ต้องหรูหราอะไรนะคะก็ลองดูว่าอะไรคือความสุขของตัวเราเองนะคะแล้วโฟกัสอยู่กับสิ่งนั้นนะอย่าไปหลงหรือคล้อยตามความนิยมภายนอกนะคะซึ่งบางครั้งเราไล่ล่าเท่าไหร่มันก็ไม่เคยเติมเต็มสักทีอะค่ะนะคะบางครั้งความสุขก็อาจจะไม่อยู่การทานอาหารราคาแพงนะคะความสุขอาจจะอยู่กับการทำกับข้าวด้วยตัวเอง ที่บ้านกับคนที่เรารักอย่างเงี้ยนะคะหรือบางครั้งเนี่ย โซเชียลมีเดียต่างๆที่เราดูนะคะที่เห็นคนเขามีความสุขก็คืออย่าเอามาวัดเลยค่ะว่าความสุขที่แบบพีคสุดของคนอื่นน่ะกับชีวิตทั่วๆไปของเรามันวัดกันไม่ได้นะคะให้โฟกัสที่ความพอใจภายในเนาะหรืองานที่ทำค่ะบางครั้งเราก็รู้สึกว่าแบบ เอ้ย dream job มันอยู่ตรงไหนอะไรที่เป็นงานที่แบบเป็นงานในฝันที่เราจะทำได้ดีนะคะก็บางครั้งมันก็อาจจะหาความสนุกสนานได้จากงานอดิเรกง่ายๆก็ได้นะคะถ้างานที่ทำมันไม่ใช่งานที่แบบ challenge ท้าทายเราหรือว่าเราอยากทำมากนักแต่เราก็เลือกไม่ได้อาจจะจำกัดด้วยรายได้ด้วยโอกาสด้วยจังหวะนะคะเราก็อาจจะเอาเวลาว่างๆทำงานอดิเรกตั้งหลายอย่างนะคะที่จะเติมเต็มชีวิตให้เรามีความสุขมี flow ที่ดีมีช่วงที่มีสมาธิมีช่วงที่อยู่กับตัวเองได้นะคะแล้วเดี๋ยววันนึงมันก็จะสามารถผันไปนะคะไปเป็นงานที่เราชอบเรารักแล้วก็สร้างรายได้ได้เองค่ะ ก็อย่าทำให้ชีวิตมันยากซับซ้อนนะคะชีวิตมันจะยากจะง่ายเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเองค่ะว่าเราจะจัดการให้มันยากหรือมันง่ายนะคะอยู่ที่มุมมองค่ะเรื่องภายนอกจัดการไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะแต่เรื่องภายในนะเรื่องจิตใจเรื่องของมุมมองทัศนคติวิธีคิดเนี่ยมันจัดการได้นะคะก็ขอบคุณที่ตามกันค่ะแล้วก็มาพบกันใหม่ EP หน้านะคะหวังว่าทุกท่านนะคะจะหายใจเข้าลึกๆหายใจออกผ่อนคลายยาวๆนะคะแล้วก็ทบทวนอยู่กับตัวเองนะคะว่าอะไรคือความสุขของเราแล้วก็อยู่กับสิ่งที่เรามีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ